สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะกินเที่ยวออนทัวร์ก็จะพาไปเที่ยวที่ตลาดอาหารทะเลช่องแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ตำบลแสมสารนะครับ จะมีอาหารทะเลและของฝากนะครับ ส่วนมากจะเน้นไปที่อาหารทะเลนะครับ นี่ครับด้านตรงข้ามนี่จะเป็นร้านของฝาก ร้านที่เห็นอยู่นั้นก็เป็นหอยนางรมนะครับ แกะสดๆรับประทานได้เลยนะครับ เราไปดูอาหารทะเลเลยครับ ข้างในเลยนะครับพอไปดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับปลาอินทรีนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ มีหอยมีกุ้งนะครับ หอยนางรมนะครับ ปูไข่ปูดำปูม้ามีหมดนะครับ นี่ครับดูดูสดๆเลยครับในอ่าง ใครที่มาเที่ยวทะเลที่อำเภอสัตหีบสามารถแวะมาซื้อได้นะครับ หาดที่สัตหีบก็มีเยอะแยะหาดน้ำใส หาดทรายแก้ว หาดนางรองหาดนางลำสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ใครที่จะไปเที่ยวทะเลก็แวะมาซื้อได้เลยครับ สดๆเห็นไหมครับ อาหารทะเลเยอะแยะนะครับ วันนี้ผมก็มาหาซื้ออาหารทะเลที่จะไปรับประทานนะครับ ดูไปดูนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ มีราคานะครับบอกทุกร้านนะครับ มีบริการนึ่งฟรี กุ้งนะครับ ราคาบอก พร้อมครับ ใครสนใจราคาเท่าไหร่ตัวขนาดไหน ดูได้เลยนะครับ สดๆเลยนะครับ อาหารทะเลเยอะแยะมากมายนะครับ พื้นที่ในการขายอาหารทะเลนะครับ ก็มีพื้นที่ที่ติดกับฝั่งชายทะเล ตรงนี้เป็น พื้นที่ที่ติดกับทะเลนะที่ติดกับทะเลนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งตึกนะครับ ก็อาหารก็จะคล้ายๆกันครับ แต่ฝั่งที่ติดทะเลก็จะเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับปูครับ ผมตัดสินใจซื้อร้านนี้นะครับ วันที่ผมมาก็เป็นวันธรรมดาครับ คนไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดที่ติดต่อกันยาวๆก็คนจะเยอะมากนะครับ น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ อร่อยๆ มันมีเกือบทุกร้านนะครับ ราคาตั้งแต่ ยี่สิบบาทขึ้นไปนะครับ แมงกะพรุนนะครับ แมงกะพรุนดอง เนี่ยลอยเต็มเลยครับ สดๆนะครับ อาหารทะเลเยอะแยะมากมายนะครับ ร้านไหนที่เขาบอกว่านึ่งฟรีเนี่ยก็ ไม่ต้องนั่นลำบากในการเอาไปทำนะครับ นึ่งฟรีเลยครับ ก็จะติดไว้หน้าร้านอย่างดีนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมพาชมเลยครับ อันนี้คือฝั่งที่ติดทะเลนะครับ หมึกสายครับ หอยแมลงภู่ อันนี้คือสละลอยแก้วนะครับ ยี่สิบห้าบาทต่อกระปุกนะ ผมจะพาไปดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ หอยแครงนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่มากครับ หอยนางรมก็พร้อมกินเลยนะครับ มีน้ำจิ้ม มีเครื่องเคียงให้รับประทานเลยนะครับ นี่คือประเภททอดนะครับ เราก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือฝั่งที่ติดทะเลครับ จะมีสอง สองโซนนะครับ ทะเลเนี่ย ฝั่งที่ อีกโซนหนึ่งก็โซนตึกนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ไปนะครับ ก็ดูโซนนี้ก็โอ้โหอาหาร เยอะแยะมากมายครับ นี่ปูม้านะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ราคานะครับ ไซส์ใหญ่ก็ราคาแพงนะครับ อยู่ที่เราจะเลือกซื้อนะครับ นี่อาหาร คืออาหาร ที่เราจะฝากนะครับ ของฝาก ร้านค้า หมึกแห้งนะครับมีนะครับ อาหารน่ากินทั้งนั้นครับ กั้งตัวใหญ่ๆนะครับ ปูสดๆแช่อยู่นะครับ น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้ม น่ารับประทานครับ น่าเอาไปจิ้มกับอาหารทะเลนะครับ น่าจะอร่อยนะครับ ยังไงครับ อาหารทะเลเยอะแยะมากมายครับ เขาเรียกว่าละลานตานะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ กั้งครับ กั้งแช่ แมงดาตัวใหญ่นะครับ ผมเจอหอยหวานร้านนี้ครับ ตัวใหญ่มากราคาที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ผมเลยสั่งให้น้องเขา เอาหนึ่งโลนะแล้วก็จัดการนึ่งให้นึ่งให้ด้วยนะครับ นึ่งฟรีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูหอยชักตีนนะครับ ผมก็ไม่เคยกินนะครับหอยชักตีน ไม่กล้าจับนะครับ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะว่านะครับ หอยบิด โลละสี่สิบบาท มาดูบรรยากาศริมทะเลกันครับ ในตลาดนัดอาหารทะเลครับ ริมทะเลของ นี่ครับบรรยากาศครับทะเล เรียกหมู่บ้านหมู่บ้านประมงครับหมู่บ้านทะเล อยู่ที่ช่องแสมสารนะครับ ส่วนนี้ผมคงต้องกลับ ไป เดินกลับไปนะครับ เนี่ยน้ำจิ้ม ไข่หมึกปิ้งย่างนะครับ ไข่หมึกครับหอยเชลล์ พร้อมกินนะครับ ถาดละหนึ่งร้อยบาทพร้อมน้ำจิ้มนะครับ หมึกดอง กุ้งดอง กล่องละร้อยครับ ปลาแซลมอนดองนะครับ น่ากินทั้งนั้นนะครับ นี่ก็ ประเภททอดนะครับ เดี๋ยวเอาไปกินที่บ้านสักหน่อยนะครับ เราได้อาหารทะเลแล้วมี ปูหมึก กุ้ง แล้วก็ ของทอดนะครับ ประเภททอดนะครับ เดี๋ยวคงเดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านนะครับ นี่ครับฝั่งตึกฝั่งนู้นนะครับจะมี ของฝากนะครับร้านค้า หลายประเภทครับแล้วก็จะมีอาหารทะเลเหมือนฝั่งนี้นะครับ แต่ ฝั่งที่ติดทะเลก็อาหารทะเลจะเยอะ กว่านิดหน่อยนะครับ ก็อาหารก็ไม่ อาหารทะเลก็ไม่ต่างกันนะครับ สองชิ้นไปเลยนะ มับเขาให้ หวานนะครับกึ๊บเนี่ยไงครับอร่อยนะครับ หมึกสดๆนะครับ หอยตัวใหญ่ๆนะครับดูหอยตัวใหญ่แล้ว นี่เทียบกับหน้าผมดูดูดิครับ เท่าใบหูผมเลย ปิดลูกตาได้เลยหอยตัวใหญ่มากนะครับ ปูครับ ส่วน อี พี นี้ก็ใช้เงินไปทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทในการซื้ออาหารทะเลมารับประทานนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับผม